ไม่คิดว่าจะเป็น ไม่คิดว่าตัวเองจะมาเจอแบบภาพพวกนี้แต่ก็เราก็ไม่รู้สาเหตุว่า มันปวดเพราะอะไร ไปหาหมอว่าหมอปวดแขนเนี่ยมันเกิดจากอะไร ความดันปกติปวดแขนเกิดจากไอ้เส้นปลายประสาทอักเสบ ซึ่งหมอญาติกันบอกปลายประสาทอักเสบเนี่ย ดูแลรักษาสัก 4-5 วันไม่ต้องไปออกกำลังกายมากเนี่ยก็เดี๋ยวก็หายการปวดนี่ก็คือพูดง่าย ปวดไม่เอาใครแล้วนะปวดอยากตายอะ ปวดที่ไม่เคยมีอะไรปวดแบบนี้ปวดแบบ ไม่อยากอยู่เลย ครับผมภูวภัทร เมธากีรติกร ผมอายุ ในเวลานี้55 ปีแล้วครับเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นที่การมาตรวจนี่ความจริงแล้วจะมาตรวจเพื่อทำประกัน นะฮะ ก็จะต้องมีการวิ่งสายพานครับ แต่ด้วยที่ว่าผมก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายก็วิ่งสายพานแล้วค่อนข้างเหนื่อย คุณหมอก็เลยแนะนำว่า ถ้าเหนื่อยมากอย่างเงี้ยน่าจะไปตรวจ หัวใจโดยตรงโดยการฉีดสีแล้วก็ ทำ MRI อะครับเพื่อจะให้รู้ชัดเจน เมื่อไปตรวจแล้วเนี่ยก็เจอสาเหตุ ที่ทำให้เราเหนื่อยมากก็คือว่า เส้นหัวใจในได้ตีบทั้งหมด3เส้น ส่วนหนึ่งในร่างกายของผมมันมีอาการที่เจ็บปวด ซึ่งบางครั้งเนี่ยแทบจะทนไม่ได้ก็มีอยู่ตรงตั้งแต่แขนมาตรงไหล่เนี่ยนะครับ ต้องทานยาหลังๆนี้รู้สึกจะต้องทานยาบ่อยก็คือถึง3เวลาถ้าไม่ทานเราจะมีอาการที่ เจ็บมากอะไรเงี้ย ก็เป็นจังหวะที่ได้มาตรวจร่างกายพอดี ผมทำบอลลูนตอนแรกทำ2ตอนแรกได้ไปเช็ค MRI เนี่ยเป็น3เส้น 90% 2เส้น 70% 1เส้น แล้วปรากฏว่าทำไอ้90% ทำไปแล้วแต่ไอ้ 90% เนี่ยมันเป็น2เส้นเล็ก ไอ้เส้นใหญ่เนี่ย 70% เนี่ย ยังไม่ได้ทำแล้วก็เพิ่งจะมาทำเมื่อช่วงปลายเดือนกุมภานี้ แล้วเราปรากฏว่าไอ้เส้นใหญ่เนี่ยมันก็ไปเกยกับเส้นเล็กอีกเส้นหนึ่ง ก็เลยกลายเป็นว่าผมเนี่ยทำทั้งหมด4เส้นเลย และตอนนี้เนี่ย ขดลวดผมอยู่ในหัวใจเนี่ยมีทั้งหมด8ลูก ที่ทำไม่น่ากลัวนะครับผมคิดว่า กับคุณหมอเนี่ยก็คงไม่ได้ไม่ต้องฝากคุณหมอแต่ฝาก กับผู้ที่ ยังคิดว่าจะเป็นหรือไม่เป็นนะครับ ไปเช็คดีกว่าครับอย่ารอให้อาการกับตัวเราเองเนี่ยมันหนัก ซึ่งที่ผมเข้าไปรักษานี่ ผมเป็นคนที่ไม่ได้ป่วยหนักนะฮะพอเข้าไปปุ๊บมันก็เลย ร่างกายรับได้สบายสบายการทำบอลลูนแค่ เส้นหนึ่งใช้เวลาทำแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงชั่วโมงเดียวเอง แล้วก็ไม่ได้เจ็บปวดอะไรครับ ฉีดยาชาแค่เข็มเดียว ครับ มีแต่คนถามว่าไปทำอะไรมามันหนุ่มขึ้น <laughs> ดูแล้วหนุ่มขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็ไม่ทราบเหมือนกันอาจจะเกี่ยวกับเลือดลมผมเดินดีขึ้นแล้วก็หนึ่งผมไม่ได้ดื่มแล้วก็ไม่ได้สูบแล้วด้วย ไม่ได้สูบบุหรี่ด้วยก็เลยทำให้รู้สึกว่าสุขภาพก็ดีขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดผมไม่มาหาหมอหัวใจนี่ผมก็คงจะหายจากโรคนี้ไป